เกมเริ่มครับลำพูนวอริเออร์ทีมราชันโคขาวนะครับในชุดขาวล้วนบุกจากซ้ายไปขวาครับ ได้ปั่นแล้วครับหยอดเอานะครับ เจ้าอุ้มแล้วหยอดมาเสาสองมงชงเข้าไปยิงวืดครับโอ้โหสิริโชคสรัตเปิดขึ้นหน้า สุรีจับยาวไปแล้วครับฉกมาได้ จ่ายมาครับลูกนี้ธีรวุฒิยิงหมดไปหน่อยครับ
มีโอกาสทักทายคนแรกไปแล้วนะครับ นี้ยืนเป็นหน้าเป้าเลยโอ้โหดูการเช็คลายกันลูกนี้มา ก้ำกึ่งเหมือนจะเหลื่อมๆมาเล็กน้อยนะครับแล้วก็มีธงล้ำหน้าไปก่อนแล้วด้วยครับ
ฟรีคิกระยะไกลครับของเจ้าอุ้มปั่นมาแล้วมีตัวโฉบแต่ว่านิ่งครับชานนทิลาไม่เสียสมาธินะครับรับเข้าซอง
ดูการวิ่งตัดขึ้นมาตรงๆลูกนี้ไม่ล้ำหน้านะครับเพราะว่าของลำพูนมีตัวห้อยท้ายที่ยืนต่ำสุดอยู่แล้วโอ้โหห่างไปนิดเดียวถ้าสกิดโดนซะหน่อยได้มีโอกาสที่จะผ่านเซฟของชนนท์ได้เหมือนกัน
วรวิทย์ดันขึ้นมาครับตามเคย สุเชาคราวนี้ให้โกสุกิขึ้นไปอยู่หน้าสุดบ้างชงกลับมาให้ธีรทรครับพักได้แต่ลองยิงฝ่าดูก็หลุดกรอบไป
คือพอจะยิงผ่านบล็อกไปได้แต่ด้วยความที่ว่าต้องโดนบีบให้เล่นทางยากที่สุดเลยครับ
แต่มุมของบุรีรัมย์ครับ วางเข้ามาที่เสาแรกมีตัวสกิดโอ้โหติดติดตัวคุมเสาครับแล้ว ลำพูนไม่สนครับ สิริโชค อ้าวแล้วห่างตัว เหมือนมีแบ็คสองคนนะครับลำพูนช่วยกันซ้อนหน้าแต่ไปไม่รอดครับเชียร์พลแล้วเสียบอลคืนกลับมาชวัตเปิดเข้าในมาแล้วครับสุชาวตีแล้วก็ยิงซะเลยข้ามคานครับ
อืม เนี่ยครับเท่าที่เห็นมาแต่ละจังหวะของบุรีรัมย์ที่จะได้ลุ้นทำประตูเนี่ยคือแทบจะไม่มีว่าหันหน้าได้สองตรงๆกันบ้างเลยนะครับ เจอมาร์กตัวก็ยังทำได้ดีอยู่ครับประกบแบบตัวต่อตัวได้ตลอดเลย
คือได้ยิงก็ได้ยิงแบบ
จุดที่ฟาวล์เยอะพอสมควรเลยแต่แบบนี้นั่นยิ่งห่างน่าจะยิ่งดีนะครับกำแพงใกล้
ยิงไปแล้วปรีชาติดบล็อก กำแพงของบุรีรัมย์ครับยังขวางไว้ได้ไปอัดเลยนะครับ สุชาวก้าวไปก่อนแล้วสับข้ามกำแพงแล้วย้อยมาแต่ว่าชานนท์ยืนอยู่ตรงนั้นอยู่แล้วครับ
อ่านดีครับอ่านดีและขยับมารอบอลก่อนด้วยก็เลยทำให้ ลูกนี้เซฟได้แบบไม่ยาก บอลข้ามมาแล้วก็สเต็ปมารอนิดนึงครับ
สุชาวครับอ่าเลงไกลแล้ว จ่ายฉีกมาให้กับชวัตตวัดเร็วตรงกลางเอ้ายิงแล้วบอลโอ้โหบอลไม่ไปไหนสิริโชคสับอีกทีก็ยังโด่ง
เอา นิวสามีโชคเลยครับมาหมุนกลับมาแล้วไปเจอบอลอยู่ข้างหน้าเขาพอดีเลย ให้มาตามช่องครับจังหวะนี้ไปเปิดพื้นที่บุรีรัมย์ ขึ้นเกมกันได้จังหวะแรกเนี่ยยิงแล้วไป ติดชยพลก่อนนะครับที่ชุดค้ำไปก่อนแต่ว่ามาจริงๆก็บอลเป็นใจสิทธิโชคด้วยลูกนี้
ปรีชาซูซูกิเจอกับอนาวิน ปรีชาถนัดขวานะครับยิงซะเลยครับหลุดกรอบไป
ถือว่าทำได้ดีทีเดียวนะครับบุกขึ้นมานานๆครั้งแต่อย่างน้อยๆพวกเขาได้ลุ้นจบสกอร์ไว้ก่อนจะเข้าไม่เข้าค่อยว่ากันนะครับ บางทีไม่ไม่มีเวลามากในการที่จะไปมองหาเพื่อนเพื่อต่อบอลกันเพิ่มอีก
กลับมาที่ธีรทรใหม่เอาละครับมีสี่คนเข้าไปรออยู่แล้วมาถึงสุชาวได้มงตั้งกลับมาหวดตรงนี้อนาวินติดบล็อกอนาวินอีกทีก็ข้ามคานไป
<laughs> บล็อกมั่นกันดีจริงๆครับโอ้น่าจะเป็นสุวัฒน์นะครับที่บล็อกลูกนี้เอาไว้ได้ซึ่งเป็นช็อตสุดท้ายของบุรีรัมย์ที่ได้ลุ้นทำประตูแต่ก็ยังเจาะไม่เข้าเหมือนเดิมจบครึ่งเวลาแรกครับฟุตบอลโตโยต้าลีกครับรอบแปดทีมสุดท้ายเลกแรกลำพูนวอริเออร์ยังเหนียวแน่นครับ
เลือกเล่นได้ทั้งยิงทั้งเปิดเลยนะครับธีรทรเอ้าเล่นเรียดครับแล้วมีตัวเติมมายิงข้ามคานครับโอ้โหนฤพล
ขึ้นไปตรงๆใส่ลำพูนนี่ค่อนข้างจะยากนะครับแล้ว มีลูกลักษณะแบบนี้เห็นกันอีกครั้งหนึ่งครับหลอกให้ผู้เล่นของลำพูนถอยลงไปออหน้าปากประตูกันเต็มเลยครับแล้วเปิดพื้นที่ตรงนี้โอ้นี่อุตส่าห์เน้นแล้วครับตั้งเท้าซ้ายในกะเอาเน้น
เอาละครับบุรีรัมย์ก็ต้องเปลี่ยนแบบ เน้นตัวรุกมากขึ้น ตัดเข้าในมาครับสิริโชคสิริโชคใส่เลยครับก็ยังปลิ้นอยู่ดีโอ้โหบอลมันกระดอนไม่เป็นใจเท่าไหร่นะครับวางเท้ายาก
บุรีรัมย์จะ บุกกดดันใส่ลำพูนได้ดีขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่า พลิกมาสองแล้วข้างหน้าสองคนเพื่อนที่ขยับรออยู่เนี่ยก็
ประกิตตั้งป้อมแล้วหยอดโค้งเข้าไปมีตัวเช็ดแล้วเสาไกลไม่เข้าครับโอ้โหสุชาวนุ่นๆ
ดูใหม่อีกทีนะครับประกิต วางบอลเข้าไป ลูกนี้ อยู่ในตำแหน่งไม่ล้ำหน้าด้วยนะครับโอ้โหนี่อยู่ลายเดียวกับสุวัฒน์ครับ แต่ว่าในระยะที่ต้องการเปลี่ยนทางบอลแค่เล็กน้อยกลายว่าโดนเหลี่ยมหนาไปหน่อย ไปย้อนออกเสาแรกเฉยเลยบางกว่านี้แค่นิดเดียวแค่นั้นเองก็จะเป็นประตูแล้วนะครับโอ้เพราะว่าลูกนี้เนี่ยชานนท์ช่วยอะไรไม่ได้จริงๆ
เอาละครับเปลี่ยนหมดแล้ว ชาววัด ยัดเข้ากลางไปที่เอาเลยโกซุกิมาสิริโชคจะพลิกเข้าในสิริโชคดีดลูกนี้ไม่เข้าอีกครับโอ้โห
โอ้โห ผ่านสุวัฒน์แล้วก็จิ้มบอลผ่านตัวชานนท์ไปได้แล้ว มันวืดแล้วมันก็ฉลับปลิ้นไปหลายทิศหลายทางเหลือเกินนะครับ
อืม
โอ้นี่เป็นจังหวะโดนโดนสกิดออกจังหวะที่สิทธิโชคพยายามจะชาร์จ โอ้ใช่ครับโดนกองหลังสกัดจริงๆด้วยครับ
อืม
ว่าไปยื่นแข้งยื่นขามาจากไหนก็ไม่รู้สุวัฒน์สุดยอดจริงๆครับลูกนี้
<laughs> อ่าแล้ว
โอ้โหเป็นเหลี่ยมสกัดยากสุดๆเลยนะครับ
ครับ แล้วติดมือชานนท์ด้วยนะครับ
ลุ้นต่อจากลูกเตะมุมครับ
ธีราทรครับปั่นออกมาแล้วขึ้นมงแย่งกันอ้าวอ้าวปล่อยโอ้โหจะปล่อยไม่ปล่อยอืมออกมารับยังรับได้นะครับชาน้นท์โอ้โห
โอ ย มาเป็น แต่จังหวะที่บอลฉลับแล้วก็จริงๆลูกนี้ง่ายอยู่แล้วครับคือไปง้างแล้วชานนท์ก็ตกใจเลยต่างคนต่างเบรกทั้งคู่
จะสั่นแบ็คเลย มาถึงสิริโชคแล้วครอสไปอีกทีนึงได้หวดครับโกสุกิมาโดนไม่เต็มอีกครับ
อืมก็ ยัง ฟิตดีนะครับวิ่งไม่มีหมดครับทางเอาไปช่วยเกมด้านข้างเยอะครับวัดเข้ามานี่บอลก็มาแบบยัดตัวไปหน่อยนะครับ
ดูอัฒจันทร์เลยครับ
อืม
ไม่มีปัญหาครับยอมครับเดินทางไปไอโมบายอีก นุกูลกิจยิงไกลมากครับลูกนี้โอ้โห เกือบได้เรื่องเหมือนกัน
บอลพุ่งมาดีเหลือเกินแล้วมันใส่สายติดไซด์ก้อยมานิดๆด้วยนะครับนกุลกิจมาต้อง เป็นผู้เล่นกองหลังดันขึ้นมามีส่วนให้มากขึ้นด้วยครับเนี่ยครับจากลูกยิงระยะแถวสองครับครึ่งหลังบุรีรัมย์เริ่มมีเห็นมากขึ้นนะครับ ได้ลุ้นเหมือนกันแต่ว่าชนนท์เองก็อ่านทางบอลดีอยู่แล้วครับขยับไปรอก่อน
กลับมาที่นฤพล ย้อนทางกลับมาเอ้าแล้วบอลกระชอกกลับมาเข้าทางสิทธิโชคไม่เข้าครับโอ้โหเฉียดเสา
โอ้ใกล้เคียงมากว่าจริงๆ โอ้จังหวะนี้นี่สารัตถือว่าพลาดแล้วนะครับไปอยู่ในตำแหน่งแล้วไปเลือกพักบอลก่อนแล้วพักไม่ดีนะบอลปริ้นเข้าไปให้สิทธิโชคมีช่องโอ้ยิงขัดโอ้โหแล้วมันเหมือนเช็ดเสาบางๆไว้ด้วยนะครับโอ้ลูกนี้ใกล้มากครับใกล้มากเพราะว่าบอลไปฉลับก่อนนิดนึง
ประกิต ขอคืนให้กับธีรทร โกสุกิ จักรพันธ์ยิงไกลซะเลยครับบดบดแล้วก็ไม่มีอะไรครับ นี่ตัดเข้าในครับมีตัวโฉบสองคนวางข้ามาถึง ปรีชาได้ปรีชากระดกโอ้โหกระดกไม่ตรงครับ หลุดออกจากตำแหน่งมาแล้วนะครับศิวรักษ์
โอ้ โหเสียงเฮค้างเก้อทั้งสนามเลยครับโอ้โหกัดทองแบบสุดๆอือหือเกือบจะพิฆาตบุรีรัมย์ได้เงินครับโอ้โหช็อตนี้ไม่ล้ำหน้าครับโอ้โหนฤบดินทร์ปล่อยบอลข้ามหัวแล้วก็ เออเลยกลายว่าโอกาสไปตกใส่ปรีชาเต็มๆเลย เหลี่ยมนี้ก็ตั้งใจที่จะหลบบอลให้มันข้ามศิวรักษ์ไปนั่นแหละครับแต่ว่าปรากฏว่าเตะแป๊กครับโอ้โห
ผู้ตัดสินเป่าจบครับโอ้โห เสมอเหมือนชนะละครับลำพูนวันนี้
โอ้ทำได้อีกครั้งหนึ่งนะครับโอ้ในการสวมบทบาทแจ็คผู้ฆ่ายักษ์แม้วันนี้นี่จะไม่ได้ถึงกับว่าเป็นฝ่ายเอาชนะบุรีรัมย์ได้ก็ตามนะครับแต่ก็ทำได้ตามเป้าครับที่ยอดเยี่ยมก็คือไม่เสียประตูมามีส่งท้ายในการออกบอลชุดนี้ช้าไปหน่อยชานนทิลาผู้รักษาประตูของทางลำพูนก็โดนใบเหลืองไปด้วยอันเป็นว่า เก้าสิบ นาทีแรกครับในการแข่งขันโตโยต้าลีกครับรอบ แปด ทีมสุดท้ายทำอะไรกันไม่ได้ครับลำพูนวอริเออร์กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเสมอกันไป ศูนย์ต่อศูนย์ ก่อนแล้วก็เดี๋ยวเดือนหน้าเจอกันอีกทีนะครับพุธที่ สิบหก กันยายนติดตามได้ทาง True Vision เหมือนเดิมก็จะเป็นคราวที่สนามไอโมบายของบุรีรัมย์ได้เป็นฝ่ายเจ้าบ้านบ้างนะครับ
ครับยัง ตัดสินไม่ได้ครับอะไรก็ยังเกิดขึ้นได้นะครับในฟุตบอลถ้วยครับโตโยต้าลีกคัพก็
จับถอดเลย ว่าจับถอดเลยครับรณพีกองหลังสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบเซนของ ผมว่าโดนโดนผมว่าโดนถอดทั้งทีมของทางฝั่งบุรีรัมย์เนี่ย
ไม่ได้ขอ บอกให้เอามา
โอ้แล้วเห็นหุ่นแกแล้วเนี่ยขัดขืนไม่ได้เลยครับ
นั่นก็คือทั้งหมดนะครับจากสนามแม่กวงสเตเดียมครับวันนี้เราสองคนและทีมงานต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนครับเราพบกันใหม่ในเลกหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ